ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลสันกลาง จังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ จิตอาสา ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 จิตอาสาหมายถึงการให้ความดีงามทั้งปวงแก่เพื่อนมนุษย์โดยความเต็มใจ สมัครใจ อิ่มใจ พร้อมจะเสียสละเวลาแรงกาย แรงสติปัญญา เพื่อสาธารณประโยชน์ในการทำกิจกรรม โดยไม่หวังผลตอบแทน และมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลสันกลาง มีการบูรณาการกับหน่วยในชั้นเรียน เรื่องจิตสาธารณะ จิตอาสา โดยอธิบายความหมายของจิตสาธารณะและประโยชน์ของจิตอาสาให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีจิตอาสาและทำกิจกรรมทางสังคม ศาสนา และสาธารณประโยชน์